สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพวกเราศิลปินค่ายเพชรนาคามิวสิกนะครับ สวัสดีครับผมเก่งรัฐศาสตร์นะครับผม
สวัสดีค่ะเจนเจนจิลาค่ะ
สวัสดีค่ะ รถเมมินสยานะคะ วันนี้เราจะมา react เอ็ม วีเพลงอ่าเพลงอะไรคะ
ครับผม
เพลงอะไรคะ
ธรณีกรรแสง
อ่าคิดว่าลืมกันแล้วธรณีกรรแสงค่ะ
อ่าฮะโอเค ครับผม
เป็นผลงานเพลงของศิลปินในค่ายเพชรนาคามิวสิกนะคะ ก็คือเป็นผลงานเพลงของพี่
พี่บาสหนองวัวซอครับผม
บาสหนองวัวซอ ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็ไม่เคยได้ดูเอ็ม
ไม่เคยดูเหมือนกันครับ
วีกันเลยเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าจะได้รอดูวันที่อ่า
ยี่สิบเก้านะครับวันที่ปล่อยจริงๆนะครับผม
ยี่สิบเก้าพร้อมกัน ใช่เดี๋ยวเราจะได้มา reaction กันพร้อมกันคือณตอนนี้เลยแบบ real ๆ
อ่าฮะ
ก็คือคลิปนี้จะ real เลยแบบไม่ได้ตัดเลยนะคะ
อ่าฮะ ใช่ครับผม มาดูกันว่า เราจะ
มันเออมันมันจะเป็นยังไงใช่เพราะว่าจาก
เศร้าหรือว่าจะร้องไห้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่า
จากที่เราไปดูเบื้องหลังมาเนาะ
อ่าฮะใช่ใช่ครับผม
ใช่ แต่ว่าจะมีคนหนึ่งที่ไม่ได้ไปดูเนาะเออก็
ไม่ได้ไปเลย
อ่าฮะ
จะก็จะได้เออได้ดูสดๆ
ดูสดๆเลยวันนี้
ทีเนี้ยก็จะได้ react กับคนที่ไปอยู่เบื้องหลังมากับคนที่เพิ่งดูนะตอนนี้ แต่ของเราอ่ะไอตอนตัดเราก็ไม่ได้ดูเนาะ
อ่าฮะ
เราได้ดูแค่การถ่ายทำเฉยๆ เป็นบางเป็นบางตอนบางฉาก แล้วบางฉากเราก็ไม่ได้ดูด้วยซ้ำไม่ได้อยู่นะตรงนั้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
ครับผม
เราก็จะมา react กันว่ามันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ
เอาเลยครับ
<laughs> อุ้ย
ลุ้นเหมือนกันครับ
เออลุ้นเหมือนกัน
เพราะว่าตอนที่ไปถ่ายหน้างานเราก็ดูแล้วก็ขนลุกเหมือนกันเนาะ
โห เปิดมาคือขนลุกมาก
จริง
จริง คือแบบว่าแค่เห็นแค่นี้ขนลุกแล้วว่า หุยเนื้อแสดงคุณภาพมาก
เกิดชาติใด ขอให้ได้ เป็นลูกแม่ เจ้า
อุ้ยดูอันนี้
คือฮัก
คือแบบว่าเป็นฉากที่แบบจัดแล้วแบบจัดได้เหมือนมากอ่ะ คือหน้างานยังไม่ยังไม่แบบเท่าในกล้องตรงนี้เลยนะเนี่ย
แท้เท่าที่ลูกเคยมี ฮัก จากผู้ใด ก็บ่คือ แม่ผู้นี้ เกิดใหม่ อีกกี่ปี
ตอนเด็กคือน้องน่ารักมาก
ก็สิขอเป็นลูกท่าน
แล้วน้องแบบแสดงเก่งอ่ะ
วันเวลา มาพรากกายสองเข้าไป
เห็นแค่รูปแม่แดงก็อันเศร้าแล้วอะ
ใช
สิบ่ให้ไผ
่
มาพรากใจขอ
คือบอกเลยนะแสดงคุณภาพทุกคน
ยืนยัน คน ที่ฮักจริง กับผู้หญิงคนนี้เท่านั้น ส่งนางฟ้าขึ้นสวรรค์ด้วยอาลัย ความในใจ อยากบอกให้แม่รู้ว่า
อืมเสียงแบบ ก็ คือเข้ากับเพลงมาก
อยากบอกว่า ขอ อภัย เป็นคนบ่สมดังหวังเป็นลูกบ่ได้ดังใจ
อืมท่อนนี้คือกินใจเป็นลูกไม่ได้ดั่งใจ
แม่จงยกโทษให้ ลูก
โอ้โห คือเหมือนมาก
เห็นเมย์แล้วขนลุกยังไงไม่รู้
เออ
พูดไม่ออกแล้ว
เหมือนน่ะเหมือนจริงมาก ฉากนี้คือตีจริงเจ็บจริง ร้องไห้จริง
ร้องจริงด้วย
เออร้องจริง อืม
วันเวลา มาพราก
เอออันนี้ก็รักจริงรักจริง
ไม่ขโมยข้างล่าง ขโมยจริง
อืม
ขโมยจริง
แต่สิบ่ให้ไผ มาพรากใจขอยืนยัน
นางเอกเอ็มวี
คน ที่ฮักจริง กับผู้หญิงคนนี้เท่านั้น ส่งนางฟ้าขึ้นสวรรค์
โอ้แล้วแม่แดงร้องจริงด้วยนะ
ใช่แล้วแบบร้องจริงหน้าเซตตัวนั้นคือน้ำตาแตกกันหลายคนมากแกร้องจริงๆอ่ะ
ความในใจ อยากบอกให้แม่รู้ว่าที่ผ่านมา อยากบอกว่าขออภัย เป็นคน
เนี่ยเราชอบฉากนี้มาก
บ่สมดังว่า
คือล้มจริงแล้ววันนั้นร้องไห้เพราะฉากนี้เลยคือแกล้มจริง
ลูกบ่ได้ดังใจ แม่จงยกโทษให้ลูก
ๆคือมันสื่อได้ดีมากเนาะแบบตอนมีก็ไม่ได้แบบ
มาพรากกายสองเฮาไป แต่สิบ่ให้ไผ มาพรากใจขอยืนยัน คนที่ฮักจริง กับผู้หญิงคนนี้เท่านั้น ส่งนางฟ้า ขึ้นสวรรค์ด้วยอะไร
โหคือแบบ
คน
ขนลุกทั้งเพลง
ที่ฮักจริง กับผู้หญิงคนนี้เท่านั้นส่ง
จะมารู้ว่าตัวเองรักแม่ก็สายเกินไปแล้วเนาะ
อืมใช่
ด้วยอะ
ก็เหมือนคำที่บอกไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
ไร ส่งนางฟ้า ขึ้นสวรรค์ จากหัว
เหมือนภาพยนตร์เลยอะ
ใจ
แบบเหมือนหนังเรื่องหนึ่ง
ขอทิชชู่ด่วนเลยค่ะ
เออ ย อืม โอ้โห สุดยอดมากอ่ะ
จุก
คือด้วยความที่ฟังเพลงอ่ะเพลงเออฟังเพลงมันก็แบบกินใจแล้วอ่ะเราก็ไม่คิดว่า
ฟังแล้วจุก
เอ็ม วี มันจะขนาดนี้
แค่ขึ้นมาแค่แค่ขึ้นมาเห็นภาพยายที่นั่งพนมมือ
คืออยากให้เออ
อันนั้นก็คือขนลุกแล้ว
ใช่ ใช่ คือขนลุกแบบตั้งแต่เริ่มเลย เพราะว่าทุกอย่างคือแบบมันเหมือนจริงมากๆ
ขนลุกจริง
แล้วก็ทุกคนแสดงดีมากๆ แล้วก็เพลงอ่ะ คือเนื้อหาก็กินใจมากๆ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนควรควรได้ฟังเพลงเนี้ยจริงๆแล้วก็ถ้าได้ฟังเพลงเนี้ยเราเราคิดว่ามันมันจะสะท้อนเนาะ
ใช่ครับผม
มันจะสะท้อนถึงในหลายๆมุม ไม่ว่าจะเป็นในแบบเรื่องครอบครัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
คือเราตอนที่ยังมีกันอยู่เนาะเราก็ควรที่จะแบบทำดีต่อกัน
ดูแลกันดี
ใช่ดูแลกันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ว่ามาทำในวันที่สายหรือว่าไม่มีแล้วนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนได้ฟังต้องฟังจริงๆต้องต้องได้ดู เอ็ม วี ด้วยนะคะ
ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนที่ได้ฟังนะครับแล้วว่าที่ได้ดูนั้นผมว่าต้อง ไม่ขนลุกก็น้ำตาคลอเหมือนกับพวกผมนะครับเพราะว่า
เออใช่ คือตอนนี้ยังขนลุกอยู่เลยถ้าซูมเข้ามานี่แบบอืม
<laughs> เพราะว่าจากคนที่ไปถ่ายมาหน้างานนะครับ
อืม
เราก็รู้แล้วแหละว่าการทำงานเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ว่า มาดูตอนเนี้ยก็ยังขนลุกยัง
ใช่
น้ำตาจะไหลเหมือนเดิมนะครับผม
ใช่พอพอเบื้องหลังก็จะเห็นเป็นอีกมุมนึงแต่พอในในจอมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือแบบโห
อ่าฮะใช่ครับ อ่าฮะ
คือไม่คิดว่าเขาจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้ก็เป็นเออใช่
แค่เริ่มต้นสุดยอดแล้วครับ
ใช่คุณภาพจริงๆไม่ว่าจะเป็นทั้งอ่านักร้องนะคะทีมงานคือทุกคนทุ่มเทกันมากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ชมจริงๆนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับศิลปินของเราพี่บาสหนองวัวซอคือแบบร้องเพลงเพราะมากๆแล้วก็เนื้อเอ่อคนคนที่แต่งเพลงก็คือแต่งเพลงได้กินใจแบบเพราะมากทุกเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยก็ครบจริงๆเพลงเนี้ยอยากให้ทุกคนได้ฟังค่ะเดี๋ยวรอฟังพร้อมกันวันที่
อ่าฮะ ครับผม ครับผม ยี่สิบเก้าครับผม
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้ามีนาคมนี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ